สำหรับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ก็ขอได้โดปรดทราบว่าการศึกษาพระกรรมฐานขบรรดาท่านพุทธบริษัทศึกษากัรมาครบแล้วทุกอย่างคือหนึ่งมหาสติปัฏฐานสูตรศึกษาจบแล้วแล้วก็สอง กรรมาน 40, สี่สิบศึกษาจบแล้วการศึกษาจบเป็นการปริยัตที่ผ่านมาก็ถือว่าบรรดาท่านทั้งหลายเป็นผู้มีกำไรอย่างยิ่งทั้งนี้พราะอะไรเพราะว่าการศึกษาพระกรรมฐานแบบนี้ขอประทานภัย อย่าคิดว่าผมอวดไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้อวดแต่ถ้าว่าถ้าจะหาสถานที่ศึกษาได้ยากอย่างยิ่งเื่อการที่จะรับฟังการอบรมสั่งสอนในกรรมฐานนั้นสองราการคือมหาปฏิปฐานนสูตรและกรรมฐานสี่สิบครบในประเทศเรายังมีอยู่ แต่ได้ว่าผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ไหนท่านสอนกันบ้างสอนกันครบแบบนี้ทำไมยังสอนกันครบก็เพราะว่าผมเป็นคนไม่ปิดวิชาความรู้วิชาความรู้อันใดที่มีอยู่ที่องค์สมุดพระบรมครูทรงสอนมาถ้าผมรู้อะไรบ้างผมก็สอนทุกอย่าง ความจริงคำสอนนี้สอนให้ปฏิบัติตามสอนเพื่ออะไรเพื่อการป้องกันความเข้าใจพลาดของบรรดาท่านพุทธบริษัทและระโยคาวจรทั้งหลายเพราะว่าถ้าหากว่าท่านไม่ศึกษาให้ครบถ้วนดีไม่ดีจะไปทำลายความดีของบุคคลอื่นเขาเข้าโดคนบางท่าน ศึกษา,มยยาไม่อย่างใดอย่างหนึง่งและเราก็ศึกษาดโดยเฉพาะนน้อยไม่ครบถ้วนถ้าหากว่าเขาปฏิบัติจะบอกว่าการปฏิบัติไม่เหมือนของเราเราก็จะหาว่าของเขาผิดบางทีก็ไปยกตัวว่าของฉันดีกว่าของเธอสู้ฉันไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นการทำลายความดีของตนคือเป็นความชั่วที่ห้าภัยอะไรไม่ได้ <c oughs> <c oughs> เ่อาการปฏิบัติเพื่อกรรมฐานจะปฏิบัติยังไงก็ตามมันต้องถูกทุกอย่างแต่ว่าจะถูกถึงระดับไหนเท่านั้นอารมณ์ใจของบุคคลท่านผู้นั้นจะสูงหรือว่าจะตำ่ำอย่างที่หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านให้ภาวนาว่าสัมมาระหังบางคนบอกว่าของฉันเนี่ยพุทโธดีกว่าสัมมาระหังสู้ฉันไม่ได้แต่พวกคณะนั้นก็อาจจะบอกว่าสัมมาระหังของฉันน่ะดีกว่าพุทโธของเธอสู้ฉันไม่ได้บางจะบางท่านก็นบอกว่าพุทโธก็ดีสัมมาระหังก็ดีไม่ทันสมัยสู้ยุบหนอพองหนอไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นถ้า <c oughs> หากว่าท่านนั้นหลายเป็นผู้รับฟังท่านจะมีความรู้สึกยังไงถ้าเราไม่ศึกษสารืไม่ศึกษากันให้ครบเราก็คงจะคิดว่าไม่ใครก็ใครต้องผิดกันฝ่ายหนึ่งถ้าเราศึกษากันให้ครบจริงๆก็เย็นว่าการใช้ทั้งสามแบบและแบบอื่นก็ไม่มีใครผิด <c oughs> อั้งนี้พ่อะไรเพราะว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรมฐานสมาระหังดูในทิปิโสบทตน้นก็เป็นพุทธานุสติกรมฐานยุบหนอพองหนอเอาคำเฉพาะคำมายุบหนอพองหนออันนี้เป็นา,นาปานุสติกรมฐานแตารมใจของท่านอาจจะใช้ในด้านวิปัสสนาญาณอีกก็ได้ สำหรับที่วัดปากน้ำนลวงพ่อวัดปากน้ำสอนว่าจงเพ่งดวงภายในอกดวงแก้วภายในอกนี่ถ้าเราไม่ถึกสายครบเราก็จะคิดว่านี่ยุ่งแล้วดวงแก้วในอกนี่มันไม่มีสอนแบบนี้น่ากลัวจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่เพราะว่านลวงพ่อวัดปากน้ำท่านโดนมาแล้วผมเคยได้ฟัง ความจริงคำว่าดวงแก้วจัดเป็นแสงสว่างก็เป็นอาโลกสินแต่ว่าศัพท์ที่ท่านใช้นะให้ใช้ฟังง่ายๆเท่านั้นถ้าบอกว่าอาโลกสินมันก็ชักยุ่งก็เลยไปเบ่งกันว่ากสินเป็นของวิเศษกว่าของกว่าของอื่นแต่ความจริงกรรมฐานทุกองมีคุณค่าเท่ากันนี่เป็นอันว่าถ้าเราศึกษากันให้ดีแล้วก็พิจารณาลักษณะและการ หรือว่านิมิตที่ท่านปฏิบัติเราก็อนุโลมเข้ามาได้ในกรรมฐานสี่สิบไม่มีอะไรผิดหรือว่าในมาหาสติปัฏฐานาสโตรความจริงพื้นฐานใหญ่คือกรรมฐานสี่สิย่อมเป็นเครื่องรับรองกรรมฐานทั้งหมดนีการศึกษาถ้าหากเราศึกษากันไม่ครบก็เคยได้ยินบ่อยๆว่าทำอย่างนั้นไม่ดีสู้อย่างนี้ไม่ได้ อยังน,นี่น่าสลดใจนี่จึงให้การศึกษาให้ท่านหลายให้ครบเมื่อครบแล้วก็จงใช้ปัญญาพิจารณาด้วยใช้ดีบาศีคือฉันทะความพอใจพอใจเพื่อจะตัดโลภความโลภหรือราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลง การแนะนำในการต่อไปนี้จะถือตัวบุคคลที่ปฏิบัติมาได้แล้วเป็นตัวอย่างความจริงผมอยากจะนำเอาข้อเอาบันทึกของท่านผู้ทรงคุณพิเศษในชาตินี้ไม่ใช่ชายก่อนแล้วก็ในระยะเร็วๆนี้ท้องถอยหลังไปประมาณไม่เกินสามสิบสี่สิบปี ท่านผู้นี้ปฏิบัติได้ถึงที่สุดของอารมณ์ที่ผมว่าถึงที่สุดของอารมณ์ไม่ใช่ผมพยากรณ์ว <c oughs> ่เ,เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งไปพบสมุดบันทึกของท่านเขา้าแล้วท่านผู้บันทึกก็ถึงกาลสมกาวาระไปแล้วกายของท่านไม่ได้เหลืออยู่บันทึกของท่าน ไม่ได้ประกาศแล้วไม่ไม่ได้พิมพ์ขายเป็นการบันทึกไว้ในสมัยที่ประพฤติปฏิบัติแล้วท่านผู้นั้นถ้าหากว่าบันทึกของท่านไม่ผิดผมก็คิดว่าไม่ผิดเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดที่จะทำบุคคลให้เข้าถึงจุดจบของพุทธศาสนา จริยาการปฏิบัติของท่านเป็นยังไงก็หากว่าท่านั้หลายไม่ลืมมาหาปฏิปฐานในสูตรไม่ลืมกรรมฐา,านสี่สิบท่านทั้งท่านหลายก็ปฏิบัติได้เช่นเดียวกันแต่ด้ว่าสําหรับวันนี้ก็ <c oughs> จะไม่ขอนําอะไรมาพูดมากเพราะว่าการศึกษาศึกษากันมาครบแล้วแล้วข้อปลีกย่อยต่างๆก็ฟังกันมาจนชิน แล้วผมเองก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าท่านพระโยคาวาจรทั้งหลายในสำนักของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบัน <c oughs> ที่กำลังพูดอยู่นี้ก็มีมากท่านเดกันที่มีอารมณ์ใจดีที่พว่งกล่าวว่ามีอารมณ์ใจดีก็เพราะมีจิตมุ่งมั่นในการตัดราคะความรักในเพศ มุ่งมั่นในการตัดโลภะความโลภในทรัพย์สินมุ่งมั่นในการตัดโทสะหรือความโกรธความเยียบาดท,ที่มีปรากฏในใจมุ่งมั่นที่จะทำลายกิเลสให้สิ้นไปเสื่อนน่ายของโมหะเป็นอันว่าท่านทั้งหลายซึ่งอยู่ในสำนักของเรา ที่สุดสยายในสำนักที่ฟังกันสี่เวลานี่ท่านที่ทรงอารมณ์ใจดีมีอยู่มาก <c oughs> ที่พ่ผมบอกว่ามีอยู่มากกับพราะมีไม่หมดถ้ามีทั้งหมดแล้วก็วัดเราจะเยือกเย็นดีกว่านี้ในเวลานี้ก็มีมากอย่างเยือกเย็นเพื่อหานาดนี้รู้สึกว่านักปฏิบัติทุกท่านทั้งบีสุสมมนเณรุมาสุกุมาริกา ต่างก็มีจิตอยู่ในด้านของความดีมากบางท่านหรือว่าหลายท่านเยน็นว,ว่ามีใจออกห่างจากราคะความรักโลภความลโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงมีอยู่มากทำตัวห่างออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่พ้นกระแส แต่ความจริงจะห่างออกไปสักเสนหนึ่งผมก็ยังชมว่าดีส่วนใหญ่นักปฏิบัติของเรานี้ดีตามนี้มีมากเป็นปริมาณสูงและได้ว่าอย่าะน,นงตนคิดว่าเราเป็นคนดีถ้าคิดว่าดีเป็นผู้วิเศษเมื่อไรเมื่อนั้นแหละกรรมใหญ่อันตรายใหญ่จะมาถึงท่านที่เราเรียกจะว่าความประมาท ขอจงพยายามคุมตนไว้ตามคำแนะนำาขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถนั่นก็คือทรงอิธิบาท4สี่ให้ครบทวนมีจรณะสิบห้าครบทวนเพราะว่าเท่านี้ก็เหลือกินเหลือใช้มีบารมีสิบครบทวนเท่านี้ก็เหลือแล้ว ถ้าครบเส็แล้วอาการของความโลภไม่มีอาการของเทอติาการทะเยอทะยานในเพศที่ลักษณะการมคุณไม่มีอารมณ์ที่จะฝังไว้ในความโกรธไม่มีการที่จะย,ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเราก็ไม่มีที่ยังมีอยู่ก็เพราะว่าเพียงได้เพียงรับฟังไวเฉย ดีไม่ดีก็จําไว้เอาไว้เป็นเครื่องคมขู่คนอื่นถ้านงตนอดว่าเป็นผู้ทรงคุณธรรมในด้านปริยัติถ้าอารมณ์อย่างนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติเหลวไม่มีอะไรแดนที่จะไปก็คืออเวจีมหานรกหรือว่าโลกันตนรกดังนั้นท่านนันไลเมื่อได้ฟังมาแล้ว ศึกษามาแล้วก็ผงจงปฏิบัติตามเพื่อความละเราเห็นกันว่าคนของพวกเราทั้งหมดส่วนใหญ่ในสนักดีมากผมขอใช้คำว่าส่วนใหญ่ไม่ใช้คำว่าทั้งหมดเพราะผมย่อมรู้อาการจิตของบรรดาท่านทั้งหลายได้ <c oughs> ว่ารมใจของบุคคลใดมีจุดดำอยู่ตรงไหนบ้างบางทีไม่ดำแต่ในจิต มันออกมาข้างนอกก็มีแต่ส่วนที่ดีมีปริมาณสูงมากผมภูมิใจที่บรรดาท่านนันหลายพากันเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรปมศาสตร,ร์เสนายอย่างน่าชมขอบรรดาท่านนันหลายจงรักษาความดีนี้ไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มสำหรับผู้เราอยู่ในสำนักมีโอกาสมีความว่างมากมีการสนับมาก ผมจะขอนาตัวอย่างในบุคคลที่ปฏิบัติในสำนักของเราแม่ว่ามีการศึกษาน้อยมีภารกิจเนื่องในโรกีวิสัยมากแต่แต่ว่าเธอผู้นั้นก็สามารถทรงความดีได้เป็นกรณีพิเศษบุคคลคนนี้ก็คือรัชนี ซึ่งมีอายุเพียง25ปีรับคำสอนของผมจากนึงที่กรุงเทพในช่วงระยะเพียงปีเศษปีเศษนี่ก็คือเดือนละครั้งบางเดือนเธอก็ไม่ได้มารับฟังแต่ว่าเวลานี้เธอสามารถจะฝึกมโนยิธิไปได้ทุกจุดแล้วก็ไปได้แบบแจ่มใส สามารถจะแก้ปัญหากำลังใจของตนได้ทันทีในเมื่อมีอุปสรรคเกิดขึ้นกับอารมณ์จิตในขณะที่ใช้มโนยิทธิเช่นเข้าไปในจุดสูงสุดถ้าบาังเอิญมีอารมณ์มัวเธอก็ถอยหลังออกตั้งอารมณ์ใหม่ทำใจเพียงแค่เดี๋ยวเดียวกลับเข้าไปใหม่ก็พบกับอารมณ์ผ่องใส เด็กคนนี้มีอายุ25ปีมีสามีทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพระปิ่นกล่าเป็นฝ่ายธุรการมีเด็กมีลูกเล็กๆสองคนที่ยกตัวอย่างนี้ไม่เห็ถือว่าดีกว่าทุกท่านที่อยู่ในนี้นะท่านท่านหลายที่ไม่ทรงมายุโน,โนยิธิได้แต่ว่าสามารถทรงฌานสมาบัติทรงวิปัสสนาญาณได้อย่างดีก็ถมไป แต่ว่ายกตัวอย่างเห็นว่าคนที่มีภารกิจมากต้องมีสามีกำลังมีสามีมืหมดเล็กๆสองคนนอกจากโมโนยิธิแล้วกำลังใจด้านมีปัสนาญาณของเธอก็แจ่มใสามากนี่เธอทำได้ยังไงสามารถรู้จักการแบ่งเวลาได้ยังไงคนที่มีสามีมีพัญญามีภารกิจเพียงใด ท่านทั้งหลายย่อมรู้ดีแล้วยิ่งสตรีที่มีบุตรกำลังเล็กๆล,ลูกนี่พ่อแม่รักยิ่งกว่าดวงใจรักยิ่งกว่าตัวแต่ว่าเธอก็สามารถจะคลายความรักจากลูกเส้นได้อย่างเด็ดขาดทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเมื่อวานนี้ประรบเรื่องการอยู่การตาย ได้มีเวลาคุยกันในเพนแล้วผมก็พยายามอธิบายถึงความเป็นมาแก่คนทุกคน <c oughs> ทิ้งจริยาแห่งการปฏิบัติเธอฟังไปฟังมาเธอก็ร,ร้องไห้ถามว่าร้องไหท้ทำไมเธอก็บอกว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ถามว่าการที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ เราโกรธใครเธอบอกก็ไม่ได้โกรธถามว่าทําไมจึงไม่ต้องการมีชีวิตอยู่เธอก็ตอบว่าโลกมันเป็นทุกข์มีความเบื่อนหน่ายถามว่าไม่สงสารลูกสองคนเลยหรือว่าไม,ม่ไม่ห่วงเธอบอกรักเธอรักเธอสงสารลูกแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันเบื่อนหน่ายในโลกจริงๆเวลานี้จิตใจไม่ได้ติดอะไรทั้งหมด ไม่มีความต้องการแม้แต่ลูกสำหรับท่านที่เป็นพระเป็นข้าโพชายถ้าไม่มีความเข้าใจในความรักลูกของสตรีแล้วก็ไปถามท่านสุภาพสตรีดูที่มีบทแล้วว่ามีความรู้สึกในลูกของตนเพียงใดท่านที่มีมีลูกลูกหญิงก็าตามลูกชายก็าตามนี่ท่านมีความรักมาก ยอมเสียทุกอย่างเพื่อลูกแม้แต่ชีวิตแต่ว่าเด็กเพียงแค่อายุ25ปีมีลูกเ,กเล็กๆอย่างละชนีเธอสามารถถอนลูกสองลูกสอนที่มาเสียบกิจเพื่อลมของความรักในลูกเส้นได้ไม่ต้องการอยู่ต่อไปเพื่อโลกกีวิสัยเพื่อโลกเป็นทุกข อารมณ์นี้มันเกิดจากอะไรอารมณ์อย่างนี้เขาเรียกกันว่านิพิทายานแต่หากว่าเราจะเ,เรียงลําดับในนิพิทายานในวิปัสสนาญาณเก้าไม่ถูก <c oughs> เพราะว่านิพิทายานตัวนี้เลยอารมณ์ในนิพิทายานเก้าที่กําลังศึกษา ว่าถ้าจิตของเราเข้าถึงนิพพานญาณในในวิปัสสนาญาณเก้าที่กําลังศึกษาอารมณ์จิตดวงนั้นยังไม่ถึงสังขารุปเปขายานเมื่อถึงสังขารุปเปขายานคือวางเฉยในขันห้าดได้ก็ยังไม่ใช่อารมณ์ที่เป็นการทรงตัวต้องใช้สัจจานุโลม,มิกยานอนุโลมในริยสัจ เมื่อใช้อย่างนี้แล้วก็ยังไม่เข้าถึงนิปิทาย,ยานโคราชนีอีกต้องตัดอารมณ์ให้เข้าถึงโคตรโูยานเมื่อเข้าถึงโคตรโูยานแล้วก็ยังไม่เท่าถึงอารมณ์นี้ต้องตัดต่อไปอีกนี่ผมไม่พูด <c oughs> ตัดต่อไปอีกริงจะมีความหมดความไาลในลูกถึงเล็กๆเ,เสียได้ยันหาว่าเราจะหมุนเข้าไปดูว่า เด็กเพิ่งแค่ยุยี่สิบห้าปีมีภาระมากมีลูกเล็กมีสามีมีภารกิจที่จะต้องทำมีความเหน็ดเหนื่อยตลอดวันรุ่มขึ้นเชา้าก็จะต้องมีภาระในการประกอบกิจในครอบครัวหาหารให้สามีหาหารให้ตัวหาหารให้บุตรน้อยให้ละคนในบ้าน แล้วก็ต้องรีบไปทํางานด้วยความเหน็ดเหนื่อยการไปทํางานก็ต้องกระทบกระทั่งอารมณ์ที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง<บ>จากผู้บังคับบัญชาจากเพื่อนและที่เสมอตนและจากคนที่ต่ํากว่าตนมีฐานะต่ำกว่าตนเมื่อกลับไปบ้านแล้วก็ต้องพาวักป่วนในการเลี้ยงลูกครันการเอาใจสามีและคนที่เนื่องในบ้านคนที่เนื่องถึงกัน ภาระใหญ่มีได้อย่างนี้ทำไมเธอจึงปฏิบัติได้อย่างนั้นถ้าเราจะมองกันไปก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเธอมีอธิบาตสี่ครบถ้วนมีฉันทะความพอใจในการส่งสินให้บริสุทธิ์แล้วก็มีการฉันทะความพอใจในการรู้คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระครูบาอาจารย์วิดามันดาเนื้อท่านผู้มีคุณมีฉันทะมีความพอใจในการเจริญสมถภาวนาให้มีกําลังยิ่งจนกระทั่งได้มโนวิธิสามารถท่องเที่ยวไปสู่พบต่างๆได้ไม่จํากัดพบอย่างที่เขากล่าวกันว่าไม่มีแต่สิ่งที่มันมีเธอก็คนพบ และก็สาม,มารถพิสูจน์จิตของตนเองได้อยู่เสมอและแก้ไขอารมณ์จิตได้โดยทันทีทันใดถ้าจิตนีนมันเ็วสามขึ้นมานี่เป็นว้ชันทะในที่บาทสี่เธอครบเพราะความพอใจวิทยะมีความเพียรบากบั่นไม่ทอ้อถอยจิตตะสนใจอยู่เป็นปกติเขียนว่าผมจะเดินทางไปไหนถ้าเธอสาม,มารถจะไปได้ ทั้งๆท,ที่มีลูกเล็กๆเธอก็ปล่อยไม่ห่วงพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำตลอดเวลาแล้วก็วิริยะความเพียรเธอมีอยู่เพียรทุกอย่างเพื่อความดีเกิดขึ้นจิตตะนะชันทะวิริยะจิตตะ มีทั้งความพอใจมีทั้งความเพียรมีทั้งการจดจ่อวิมังสาใช้ปัญญาไข้ควรหาความจริงเป็นนั้นว่าคำสอนที่เธอได้รับน้อยกว่าที่บรรดาท่านหลายรับมากคือเธอรับคําสอนจากผมจริงๆผมเข้าใจว่าไม่ถึงสองเปอร์เซของบรรดาท่านหลายที่รับฟัง ว่าเธอไม่มีโอกาสเพียงค่งเดือนหนึ่งในสมัยก่อนได้รับฟังเพียงครั้งเดียวอย่างดีก็มารับฟังสามวันถ้าตรงกันข้ามที่พวกเราฟังกันละว,วันละสี่เที่ยวมีเทปสําหรับฟังมีหนังสือสําหรับดูแต่ว่าทั้งนี้ผมก็ไม่ได้ปรามาทพระบรรดาท่านหนาหลไม่มีความดีเพราะผมพูดแล้วว่าท่านอนไหลมีความดีไปที่หน้าท่านเซิน แล้วบางท่านเท่านั้นที่ยังมีกําลังใจอ่อนไปบ้างแต่ก็ยังมีส่วนได้านของความดีอยู่มากแม้แต่พระที่ตั้งใจบวชเพียงแค่พรรษาเดียวเราก็เห็นได้ว่าการเสียสละของท่านทุกอย่างทําเพื่อบุญเพื่อกุศลอย่างนี้จัดว่าท่านทั้นหลายเข้าถึงธรรมะขขงอง์คสมเด็จประทศพล เพรานั้นว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการแนะนำบุคคลผู้ปฏิบัติเข้าถึงความดีเอาเป็นแค่เพียงราชนีซึ่งเป็นเด็กซึ่งเป็นคณะที่เราเห็นเธอสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างตามคำสั่งสอนได้ถ้าหากว่ามีความสงสัยว่าเธอตั้งอารมณ์ไม่แบบใดเธอยังมีชีวิตอยู่ ก็พยายามถามเธอได้เพื่อเป็นการแก้ไขเรื่องความสงสัยของเราจะได้ทาจิตใจของเราให้เข้าถึงความดีเที่ามที่เธอกระทำต่ก็อย่าลืมว่าพระของเราที่มีดีอยู่จึงกระทั่งเวลานี้ตั้งใจจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียทั้งหมดไม่ปรารบความสุขที่อยู่ในโลก,กีวิสัยก็มี สำหรับท่านสุภาพสตรีที่มีอารมณ์อย่างนี้ก็มีมากเป็นนั้นว่าส่วนใหญ่ของท่านมีใจก็ถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระพูทมีพระภาควันนี้ไม่สอนอะไรเพียงที่เพียงพูดให้ฟังไว้เท่านี้เท่าน,นั้นเพระวิชาความรู้ที่รับไว้มันล้นแล้วแล้วต่อตีนี้ไปขขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระปทีพแก้วจงใช้หลักวิชาความรู้ในมหาสติปัฏฐานสตร และในกรรมฐาน40ที่ได้รับฟังจดจำไม่ได้ฝึกฝนกําลังใจของท่านจนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี